ที่โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถห้วยเมืองงามอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานประกอบด้วยเสื้อกันหนาวเด็ก สองร้อยแปดสิบเก้า ตัวและเครื่องอุปโภคบริโภค สองร้อยสี่สิบสี่ ถุงกับติดตามผลการดำเนินโครงการซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงจัดตั้งขึ้นเพื่อฟื้นฟูสภาพป่าที่ถูกทำลายและปลูกจิตสำนึกให้ราษฎรรักและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติปัจจุบันสามารถฟื้นฟูสภาพป่าให้กลับมาสมบูรณ์ดังเดิมและมีสัตว์ป่าหลายชนิดอยู่ในพื้นที่
ไม่ว่าจะเป็นเรือนวอกนะครับของ ป่านะครับเดี๋ยวผมก็จะเรียนในภาพรวมของผลสำเร็จที่สุดนะครับ
นอกจากนี้ราษฎรบ้านบะหลาบ้านห้วยเท่า
เราไปตั้งกล้องอินฟราเรด
บ้านห้าหกบ้านอาซูและบ้านอาเธอซึ่งเป็นชาวไทยภูเขาเผ่าลีซออาคาและมูเซอร์
ซึ่ง ตุลาคม นะครับแล้วเราเก็บเมื่อวันที่หก ธันวาคมประเด็น
มีน้ำอุปโภคบริโภคเพียงพอสามารถสร้างอาชีพมีรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ไม่ต้องอ้อมค้อมไปมากมาย อันนี้เรื่องของน้ำครับต้องเรียนว่าของตัวผมนะครับ ที่นี่ตอนทานข้าวด้านล่าง
ในตอนบ่ายเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานเพื่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนณฐานปฏิบัติการสิงห์อุดมดอยผ้าห่มปกตำบลแม่สาวได้แก่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสามสี่กองร้อยทหารม้าที่สี่หน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพกองบังคับการควบคุมทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สามและหมวดเคลื่อนที่เร็วกองกำลังผาเมืองเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจฐานปฏิบัติการสิงห์อุดมตั้งอยู่บนเทือกเขาแดนลาวมีกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสามสี่ขึ้นควบคุมทางยุทธการกับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สี่ได้รับการแบ่งมอบพื้นที่ปฏิบัติการด้านหน้าระยะทาง สิบสี่จุดห้า กิโลเมตรตั้งแต่ดอยผ้าห่มปกตำบลแม่สาวถึงดอยหมากลางตำบลแม่อายอำเภอแม่อาย จากนั้นเดินทางไปยังโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถดอยฟ้าห่มปกตำบลแม่สาวเชิญเสื้อกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่เด็ก สี่สิบห้า ตัวและถุงพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานรวม ห้าสิบเก้า ถุงโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ดอยฟ้าห่มปกตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สนองพระราชสวนีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงให้ราษฎรผู้ยากไร้และสมัครใจเข้าร่วมโครงการปัจจุบันราษฎรอยู่อาศัยคู่กับป่าได้อย่างเหมาะสมสภาพป่าสมบูรณ์มีสัตว์ป่าเพิ่มมากขึ้นมีการส่งเสริมให้ปลูกกาแฟอาราบิก้าและไม้ผลเช่นพลับชาเลือดมังกรทำให้มีรายได้เพิ่มจากครัวเรือนละ ห้าหมื่น บาทต่อปีเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนอกจากนี้ส่งเสริมการเลี้ยงไก่หมูและสาธิตการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเช่นปลาเรนโบว์เทราและปลากรดหลวงโดยผู้สนใจเข้ามาท่องเที่ยวเชิงนิเวศทำให้ราษฎรมีรายได้เสริม